สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยคลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม เลขของ เอฟ ซี เจดีเมืองชัยนาท ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของ เอฟ ซี เฮางวดที่ผ่านมาเนาะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆเลยนะคะแตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะเลขวิ่งเลขแลนของหน้าเฮาแม่นอีหลีเนาะคะท่านผู้ชม เลขจับคู่ของหน้าเฮาที่จัดให้ รอบแรกเนาะค่ะ หน้าเฮาจัดให้สองเก้าเนาะค่ะเลขก็ออกกลับหัวเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นสองหกหกสองเนาะค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายหน้าเฮาโทรมาบอกตัวเดียวเลยนะคะคือหกสองสองหกนะคะทั้งช่องกะโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงอีกเนาะค่ะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้บ่พลาดเนาะค่ะทางช่องเฮาจะรวบเป็นสองคลิป ในมื้อสุดท้ายนี้เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเทิงคลิปรอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่าโค้งสุดท้ายหน้าเฮา จัดให้มา เลขวิ่งเน้นล่างตัวเดียวนำเนาะค่ะท่านผู้ชมจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดแล้วก็ตรงใจ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาบ่เนาะค่ะในงวดนี้ ก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะแพงค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าโทรไป
ทาน ค่ะหนูไม่ได้ยินเสียงก็คือเข้าครัวค่ะนะปิดเสียงไว้เข้าครัวเอ่อทานข้าวหรือยังคะนะ
สั่งแล้ว
เออ เป็นไงมั่งฝนตกไหมคะวันนี้
ไม่ตกเลย
โอ้ปีนี้แล้งจริงๆนะนะนะ
แหม
ค่ะ ก็ แต่ก็ยังดี
จะบอกว่า
ค่ะ
จะบอกว่าเลขวิ่งล่างตัวเดียวอะ
อ๋องวดนี้เหรอคะนะ
ยังไม่ได้ก็ให้โน่นวันที่ สามสิบก็จะส่งมาให้
อ๋อแล้วบนบนได้อะไรมั่งคะนะ
บนก็ยังไม่ได้เลยนะเราก็ได้อยู่
ค่ะ
มันก็มี หกกับเจ็ดนะจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อนะค่ะเดี๋ยวเพราะว่านี่ก็ใกล้แล้วนะคะนะ
ใช่
ไอ้บนบนหกกับเจ็ด
แต่แต่ตัวล่างนี่เขารับประกันเลยนะ
อ๋อค่ะ
งวดที่งวดที่แล้วเขาก็ให้วิ่งสองนะก็ได้
ค่ะ
ได้ร้อยได้ตัวร้อยสองไปหลายตังค์เหมือนกัน
อ๋อของน้านี่แจ่มจริงๆเลยงวดที่แล้วนะนะเนาะวันสุดท้ายที่น้าโทรมาบอกแพรก็คือเน้นสองหกหกสองแต่เราไม่ได้ลงเราลง
อ่ะ
ก็คือเลขวิ่งนี่ก็เข้าจังๆนะนะนะสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ววันที่สามสิบจะได้ตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวน้าจะโทรไปบอก
ที่น้าให้มา โอเคงั้นวันที่สามสิบ ช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ะต้องได้แน่นอนภายในวันวันนั้นนะนะเนาะเดี๋ยวค่อยลง
นั่นไง วันนั้นเขาบอกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวค่อยลงให้แฟนช่องเราทีเดียวเลยนะคะ
เพราะ เลขเลขตัวนี้มาจาก หลวงตา
อืมค่ะ
อยู่วัดอะไรไม่รู้แต่หลวงตาเนี่ยอยู่วัดอยู่สุรินทร์
อ๋อค่ะ
หลวงตาเนี่ยอยู่สุรินทร์เขาส่งไปให้คนกรุงเทพ
ค่ะ
เขาไม่อยากดังเขาบอกว่าถ้าใครถูกแล้วก็ โอนตังไปให้คนที่อยู่กรุงเทพให้ไปสร้างวัด
อืมเขาอ๋อตั้งใจทำบุญนะนะเนาะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเลขตัวเดียวแล้วก็ส่งมากงกันนะ
ค่ะ เดี๋ยว
โอเคแล้วงวดที่แล้วล็อกนะมันก็เข้า
ค่ะเข้าจริงๆ
สองกับสามไง
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้ได้เก้ากับแปด
อ๋อของน้าเองใช่ไหมคะ
มันแล้วแต่แปดเป็นตัวตัด มันจะเหลือเก้าตัวเดียว
อ๋อ ของน้าเองของน้าเองได้
ใช่ใช่
งวดนี้ได้อะไรนะคะนะล่าง
ไล่แปดกับเก้าแต่แปดมันเป็นตัวตัด
ได้แปดกับเก้าค่ะ
งวดที่แล้วมันได้สองกับสามมาสองนะ
ใช่ใช่เต็มเต็มเลย
แล้วเดี๋ยวถ้ามันที่เขาส่งมามันกงกันนะ
ค่ะ
ถ้าถ้างวดนี้ถ้าเขาส่งมาถ้าเป็นเก้าแล้วก็โอเคเลย
ได้ไปแนวเดียวกันเลยนะคะนะ
ใช่ใช่
ค่ะ งั้นเรารอฟันธงวันสุดท้ายใช่ไหมคะนะ
นั่นเลยสี่วันวัน
วันนี้
วันที่สามสิบก็เลยสี่วันเนี่ย
โอเคค่ะนะเดี๋ยววันที่สามสิบเจอกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะ ฮัลโหล
ได้มาแล้วนะเขาโทรมาบอกแล้ว
ค่ะวันนี้เลิกดีอีกแล้วนะคะนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะรู้แล้วนะคะ
มองพายนี่ว่าได้เลขอะไร
อย่าบอกว่าเป็นตัวเดิมนะ <laughs>
จะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
คนที่เขาให้มานะเขาจะวิ่ง หมื่นหนึ่งตัวเดียว หมื่นหนึ่งเป็นเงินหมื่นหนึ่ง
หมื่น อ๋อเป็นเงินเงินหมื่นหนึ่งอ๋อที่งวดที่แล้วเขาให้มาเลขสองใช่ไหมคะ
สองสอง
อ๋อเต็มเต็มเลยงวดที่แล้ว
วันนี้วันนี้ไม่รู้ว่า น้องจะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ ได้ตัวไหนเนาะ
ศูนย์ตัวเดียว
อ๋องวดนี้ได้ศูนย์ตัวเดียว ชอบ
ก็ ถ้าเราก็ชอบตัวไหนก็เอาไปคู่ที่
ค่ะ
เขาเขาไม่จับคู่ให้
อ๋อค่ะเขาไม่จับคู่ให้
เราชอบอะไรเราก็เอาตัวนั้นไปจับเอาแต่ของเขาก็บอกเขามาแน่
คือ ค่ะที่เขาเน้นคือเขาเขาจะเน้นเล่นเล่นเลขวิ่งใช่ไหมคะนะ
เขาบอกว่าปีที่แล้วนะหลุดสี่งวด
ทั้งปีนะคะ
แต่ปี แต่ปีนี้ยังไม่เคยหลุดเลย
แจ่มจริงๆค่ะนะ แล้วก็ได้ทุกงวดเนาะเนาะ
ใช่นะ นะก็เพิ่งได้งวดเดียวเขาก็เพิ่งบอกมาไง
ค่ะ ที่
ถ้าเขาไม่ชอบกันเขาก็บอกเขาไม่ให้
ค่ะ อันนี้เขาก็ใจดีจริงๆนะคะนะ
มันเป็นมันเป็นหวยพระนะหวยหลวงตา
ค่ะ
เขาก็ไม่บอกวัดไม่บอกที่อยู่
ค่ะ เอา
เพราะหลวงตาเขากลัวเขา
ค่ะ เอาแล้วทีนี้เวลาคน ถ้าเกิดว่าเขาถูกด้วยเยอะๆ แล้วเขาอยากทำบุญเขาให้เขาทำบุญตาม
เขามีเขามีทำบุญเขามี
ที่เขา
เขามีคนที่บอกเนี่ยให้เขาให้เลขบัญชีเขา
อืม อ๋อค่ะ
เราก็ต้องเข้าบัญชีเขาแล้วเขาก็
อ๋อ
ให้พระพระก็สร้างวัดอยู่
ค่อยๆ ค่ะ เหมือนเราทำบุญไปด้วยในตัวนะคะนะสำหรับคนที่ได้โชคได้หมานเนาะ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เรามีทุนน้อยแล้วก็วิ่งน้อยมีมากแล้วก็วิ่งมาก
ค่ะ ตามสัต
เราก็หาจับคู่เอาไงเราศูนย์เป็นเป็นตัวตั้งนะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์สี่อะไรก็ว่าไป
ค่ะ ตัวนี้ตรงใจเลยค่ะนะงวดนี้
ศูนย์เจ็ด
เลขศูนย์เนี่ย
อืมแต่ถ้าแต่เจ็ดมันดังก็เอาศูนย์เจ็ดก็ได้ศูนย์เก้าก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่เราชอบไง
ค่ะ แล้วน้าน้าชอบตัวไหนคะ
น้าชอบศูนย์เก้า
อืม
งวดที่แล้วนะน้าก็ได้หกสองนะ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่า
งวดงวดงวดนี้น้าชอบศูนย์เก้า
ค่ะ ของน้างวดที่แล้วหกสองมาตอนท้ายสุดเลยนะคะนะ แต่รอบแรกที่เราลงไปก็สองเก้าก็กลับหัวได้เหมือนเดิมนะคะ
นั่นแหละ
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อันนี้อันนี้
ของน้างวดที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งเนาะ
โอเคโอเค
โอเคนะคะ
โชคดีนะ
ค่ะน้าเลขบนนะคะนะ ที่น้าว่าเลขบนอ่ะ ที่น้าชอบอ่ะ
ตัวเดิมตัวเดิมมาแล้ว
หกกับเจ็ดนะคะ
อันนี้ตัวกระเซ็นนะ
มีจับคู่ไหมคะนะเลขบน
ศูนย์มันจะมาอีกนะ
อืม
บน
บน
บนศูนย์จะมาอีก
อ๋อศูนย์นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมคะนะ
นั่นแหละนั่นแหละมันจะมีศูนย์บนศูนย์ล่าง
ค่ะ แล้วบนน้าชอบตัวไหนคะนะบน
เอาลอง อาเคยเล่น ศูนย์หกศูนย์เจ็ด คู่เอาสองตัวเนี้ย
อ๋อ ค่ะ ศูนย์หกกับศูนย์
ศูนย์แปด ศูนย์แปด
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ แล้วแล้ว
ลองดูนะ
ค่ะ แล้วเลขที่น้าว่าเนาะน้าชอบเลขแปดอะที่ว่าแปดห้ายังชอบอยู่ไหมคะนะ
ใช่ใช่ใช่แปดห้าแปดหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คือถ้าแปดมาจะชอบแปดห้ากับแปดหนึ่งใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ แปดศูนย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ สามแปดนะคะนะ
จ้าโอเคแค่นี้นะ
โอเคค่ะนะ งวดนี้ก็ขอให้โชคๆหมานๆค่ะนะ ขอบคุณนะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเลี้ยงแพะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของ เอฟ ซี ใจดีเมืองชัยนาทเฮางวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ งวดนี้หน้าเฮากับมาเน้นย้ำให้นะคะ เลขล่างที่หน้าเฮาได้มาตัวนี้นะคะ คือเลขศูนย์ตัวนี้ ตั้งแต่ ปีใหม่มาบ่ทันหลุดจากงวดเลยนะคะ เพิ่นฟันธงให้เลยนะคะท่านผู้ชมศูนย์มา ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขที่หน้าเฮามักนะคะ ในงวดนี้นะคะ เลขล่างคือแปดกับเก้านะคะ ของอันนี้ขึ้นเลขของนาเฮาเองนะคะ แต่ว่าเลข ชุดนี้เลขศูนย์นะคะ เป็นเลขของอาจารย์ที่เพิ่นได้มานะคะ แล้วก็ที่หน้าเฮามักนะคะเพิ่นจับคู่ให้ตัวเดียวนะคะสำหรับเลขล่างคือศูนย์เก้าแต่ถ้าผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจก็สามารถเอาเลขศูนย์ตัวนี้ไปใส่กับเลขเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เลขบนที่หน้าเฮา จัดให้นะคะ เลขวิ่งเลขแลนเลขติดนะคะ เน้นบนคือหกกับเจ็ดนะคะ แล้วก็มีแปดอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขที่หน้าเฮามักนะคะ จับคู่ก็จะได้มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ถ้ามีแปดก็คือเป็นศูนย์แปด แปดห้าแล้วก็แปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขแปดที่หน้าเฮามักกะจัดให้สามชุดสามหางในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ที่หน้าเฮามักเป็นพิเศษนะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของ เอฟ ซี ใจดีเมืองชัยนาทเฮาผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวขอเน้นย้ำว่ามีเขาได้รู้ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันๆเฮงๆปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ